เปิดกล้องอยู่เหรอ
คุณจ๋าคะหนูจะไปเรียนแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก เจอกัน
สวัสดีค่ะ Good night
ในบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โจเซกิอะครับเดือนนี้คือผิดร้ายแรง อันนี้พุทธกินอะเคลียร์
ขอไปแล้วนะคะ
ครับตีโชคดีลูก อ้าวพุทธทำไมพุทธไม่กินอ่ะ
นะ
กดผิดใช่ไหม พุทธน่าจะกดผิดแล้วแหละต่อลงนี่กด
ค่ะ
อัตลีไม่ดีครับมีแค่แต้มเดียว เวลาเล่นหมากล้อมพุทธพุทธจำไว้พุทธเดินหนึ่งเมตรต้องมีสิบแต้มถ้าไม่มีสิบแต้มหนูอย่าเพิ่งเดิน เดินอย่างนี้กี่แต้ม
หนึ่งค่ะ
นี้ติดลบ เพราะว่าเขาไปเดินที่นี่ได้สิบแต้มเรากินเหรอ เขาก็เดินอีกทีหนึ่งถ้าเขาได้ไปยี่สิบแต้ม อันนี้เราติดลบนะต้องไม่ดีขาดทุนมาก อย่าเดินต่อเป็นรถไฟพุทธจำไว้อย่างที่สองหนูอย่าเดินต่อเป็นรถไฟรถไฟรถไฟไปเรื่อยหนูดูว่ามันรอดแล้วหรือยังถ้ามันรอดแล้วหนูไปสร้างกองกำลังที่อื่นสร้างกองกำลังที่อื่น กระจายหมากไปให้ให้ที่อื่นถ้าดูแล้วมันรอดแล้วให้กระจายไปสร้างโจเซกิที่อื่น ไปสร้างที่อื่นดีกว่านะครับ นี่ก็ต่อเกมรถต่อรถอันนี้พุทธให้เขากินทำไมอ่ะ you can connect อ่ะคือต้องต้อง connect ต้องเชื่อม you connect อ่ะต้องต้องเชื่อมอ่ะครับ ให้เขากินขาดทุน ตรงนี้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
อันนี้เขา อันเนี้ยเนี้ยทำไมขาวไม่กิน อ่าพุทธเขากินพุทธแย่แล้ว ขาวเดินที่นี่อันนี้พุทธทำไมไม่กินอ่ะพุทธต้องกินหน่อย งานด่วนมาก่อนงานใหญ่หนูต้องเดินต้องเดินก่อนหนูไม่เดินไม่ได้ลูก นี้พอเดินที่นี่ปุ๊บกระโดดตะลีฉางว่าตา ดำกินขาวตะลีดำเชื่อมอือหือ โอเคปิดบ้าน อือหือ อือหือ อ่าเนี่ยขาวก็ต้องฉางออก นะครับ เขามาเดินให้พุทธกิน เออ เอาเขากินซ้ำซ้อน กระดานนี้อ่าไม่มีอะไร พุทธพุทธฟังนะครับพุทธพุทธหนึ่งพุทธเดินรอดแล้วต้องไปเล่นที่อื่น ถ้าพุทธไม่ไม่เล่นที่อื่นพุทธจะขาดทุนนะครับเดินต่อไปรถไฟถ้าเราไปเจอคนที่เขาแข็งกว่าถ้าเจอเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าเจอน้องปูนอีกครั้งหนึ่งหรือพี่ปูนอีกครั้งหนึ่งก็ ถ้าเล่นกระดานใหญ่ต่อให้เขาได้ห้าเมตรอย่างน้อยประมาณห้าเมตรแน่ๆนะจากจากที่ดูกระดานนี้ ถ้าเราเล่นกับคนที่ที่เขาฝีมืออ่อนกว่าเราเนี่ย แล้วเราต่อเม็ดให้เขาเนี่ยมันก็จะชดเชยนะครับทำให้เราเล่นหมากล้อมได้สนุกนะครับ ก็จะคือคือหมากล้อมมันจะสนุกตรงที่ว่าเราเล่นกับคนที่อ่อนกว่าเราก็ได้แต่เราต่อเม็ดให้เขามันก็จะทำให้ฝีมือเขาอะเก่งขึ้นแล้วเราก็เก่งขึ้นด้วยด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้ากระดานถ้าครั้งหน้าเจอเขาก็ต่อเขาได้ห้าเม็ดนะครับ
ค่ะ
สิ่งสิ่งที่พุทธต้องต้องไปทำคือโจเซกินะครับไปเปิดโจเซกิดูไป จำไว้ทุกครั้งที่เดินหนึ่งเม็ดถ้าไม่มีสิบแต้มอย่าเพิ่งเดินนะครับ ประมาณนี้ค่ะ โอเคเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า เออกระดานต่อไปขอเป็นขอขอ